จากตัวอย่างที่ได้พูดไปนะครับเรามาลองทำแบบฝึกหัดดูแล้วกันนะครับดูในแบบฝึกหัดนะครับหน้าหนึ่งร้อยห้าสิบสี่นะครับแบบฝึกหัดที่ สี่ หนึ่งสองนะหน้าหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ตรงนี้นะครับ ดูในข้อที่สองแล้วกันนะครับดูในข้อที่สองเขาบอกว่านะครับ จงหาพจน์ทั่วไปของลำดับจำกัดต่อไปนี้นะครับอ่าเราค่อยๆทำดูซิจะทำได้ไหมนะครับ อ่า ข้อที่หนึ่งก่อนแล้วกันนะครับข้อที่หนึ่งโจทย์เขาว่าอะไรครับ อ่าเริ่มต้นที่เลขหนึ่ง หนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วนสี่แล้วก็หนึ่งส่วนแปดใช่ไหมอ่าแล้วก็เริ่มทำเลยนะครับในเมื่อเราต้องการที่จะหาพจน์ทั่วไปนะครับหายังไงครับพจน์ทั่วไป หายังไงครับพจน์ทั่วไปก็ต้องระบุก่อนใช่ไหมครับ ว่าพจน์ที่เราเขียนมานี้อันไหนคือตัวแรกตัวสองใช่ไหมครับแน่นอนครับถ้าเราเขียนก็จะได้ว่าอะไรครับ เอ หนึ่ง ก็คืออะไรนั่นเอง จากตรงนี้ เอ หนึ่ง ก็คือตัวแรกก็คือเลขหนึ่งใช่ไหมอ่าเขียนจุลภาคนิดนึงก็ได้จะได้แยกชัดเจนนะครับ เอ หนึ่ง ก็คือหนึ่ง เอ สอง คืออะไรครับ เอ สอง ก็ต้องเป็นหนึ่งส่วนสอง อ่า เอ สาม ล่ะ เอ สาม ต้องเป็นอะไร เอ สาม ก็ต้องเป็น หนึ่งส่วนสี่ ถูกไหม แล้ว เอ สี่ ล่ะครับ เอ สี่ ก็ต้องเป็น หนึ่งส่วนแปด จากนั้นครับเราทำยังไง เราก็ต้องพยายามนะครับเปลี่ยน เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม เอ สี่ เหล่านี้ให้สัมพันธ์กับลำดับของมันนะครับซึ่งอันนี้คือลำดับที่หนึ่งลำดับที่สองลำดับที่สามลำดับที่สี่อ่าทำยังไงครับมันถึงจะเกิดความสัมพันธ์นะครับเพราะฉะนั้นสังเกตดูมันเป็นเศษส่วนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าครูเขียน เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง ถ้าเขียนแบบเศษส่วนมันก็น่าจะเป็นหนึ่งส่วนอะไร หนึ่งส่วน หนึ่งถูกไหมเออเออมันก็ตรงอยู่เนาะดูอย่างเงี้ยเหมือนตรง เอ สอง ก็น่าจะเป็นอะไร เอ สอง ก็น่าจะเป็น หนึ่งส่วนอะไรครับ อ่าหนึ่งส่วนสองเออมันก็ตรงดีตรงดีอยู่ใช่ไหม ตรงกับพจน์ของเราดีอยู่เนาะเออก็คือลำดับที่หนึ่งลำดับที่สอง อ่าแต่พอจะเขียน เอ สาม ล่ะ เอ สาม เราจะเขียนยังไงดี อ้าว เริ่มไม่ได้แล้วทำยังไงครับ เอ สาม เราน่าจะเขียนยังไง เอ สาม เราน่าจะเขียนเป็นอะไรครับลองดูวิเคราะห์ดู อันนี้คือหนึ่งส่วนหนึ่ง อันนี้คือหนึ่งส่วนสองใช่ไหมครับ อันนี้คือหนึ่งส่วน หนึ่งส่วนอะไร อ่าเพราะฉะนั้นครับเราก็ต้องมาวิเคราะห์ก่อนว่าแสดงว่านะครับเมื่อเราวิเคราะห์ดีๆอันนี้มาเป็นเลขตอนเริ่มต้นเลขหนึ่งสังเกตดูนะครับตัวส่วนอันนี้ตัวส่วนเป็นเลขสอง แล้วอยู่ดีตัวส่วนมาเป็นเลขอะไรเลขสี่สังเกตไหม ตัวส่วนเปลี่ยนมาเป็นเลขสี่ หนึ่งสองสี่แล้วตัวส่วนเลขสี่เปลี่ยนเป็นเลขอะไรด้วยเลขแปด เพราะความหมายคืออะไร มันน่าจะเกิดจากการอะไรครับ เกิดจากการคูณตัวมันเองใช่ไหมคูณตัวมันเองเพราะฉะนั้นถ้าเราลองเขียนเอาค่อยๆเขียนดูถ้าครูเขียนมันก็จะเป็นหนึ่งส่วนอะไรครับ สองคูณกับสองถูกไหมเพิ่มจำนวนขึ้น ตัวนี้ก็น่าจะเกิดจากหนึ่งส่วนสองคูณสองคูณสอง ถูกไหมครับได้แปดไหมอันนี้หนึ่งส่วนหนึ่งอ่ามีสองหนึ่งตัว มีสองสองตัวมีสองสามตัว คูณกันอยู่ ไม่มีสองเลย มีสองหนึ่งตัว มีสองสองตัวมีสองสามตัว แล้วมันจะสัมพันธ์กับลำดับได้ยังไงลองลองวิเคราะห์ดูครับ สังเกตไหม ไม่มีสองเลยแต่ลำดับมันคือลำดับที่หนึ่ง พอมีสองหนึ่งตัวลำดับมันเป็นลำดับที่สอง มีสองสองตัว ลำดับเป็นลำดับที่สามก็จะเห็นได้ว่าอะไรครับ จำนวนตัวเลขสองที่คูณกันอยู่มันจะต่ำกว่าลำดับอยู่เท่าไหร่ครับต่ำกว่าอยู่หนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าครูเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนไอ้จำนวนที่มันคูณกันอยู่นี้เปลี่ยนในเชิงของเลขยกกำลังเปลี่ยนได้ไหม อ่าก็ต้องเปลี่ยนได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นในที่นี้ครูเปลี่ยนใหม่ครับ อ่าในเมื่อมันมีอะไรครับ มันไม่มีสองเลยเพราะฉะนั้นเปรียบเสมือนถ้าเขียนเป็นเลขยกกำลังก็เปรียบเสมือนสองกำลังอะไรก็คือสองกำลังศูนย์ ถูกไหมสองกำลังศูนย์เห็นไหมก็คือไม่มีเลขศูนย์เลขสองคูณกันเลย ต่อไปมีสองหนึ่งตัวครับก็เปรียบเสมือน สองยกกำลังอะไรนั่นเองสองกำลังหนึ่งเห็นไหมเริ่มมองอะไรออกไหมตรงกับลำดับเราไหมเนี่ย อ่ามีสองสองตัวก็น่าจะเป็นหนึ่งส่วนด้วยสองกำลังสอง มีสองสามตัวก็น่าจะเป็นหนึ่งส่วนด้วยสองกำลังสาม เห็นอะไรไหมครับ เห็นอะไรไหม ศูนย์หนึ่งสองสามเกือบแล้ว แต่มันดันไม่ตรง ดันไม่ตรงกับลำดับเราอยากให้ตรงทำยังไง แสดงว่ามันจะต้องมีตัวเลขมาหักล้างมันออกแน่นอนใช่ไหมมีตัวเลขมาหักล้างล้างมันออกแน่นอนแสดงว่าตัวนี้ ศูนย์ ศูนย์ในที่นี้มันน่าจะเกิดจากอะไรครับ มีอยู่แล้วหนึ่งนั่นแหละแต่ต้องโดนลบออก หนึ่ง เลขหนึ่งในที่นี้ล่ะเป็นยังไง มีอยู่แล้วเท่าไหร่ก็น่าจะเป็นอยู่สองอยู่แล้วแต่โดนลบออกเท่าไหร่ออกหนึ่ง อันนี้ก็เหมือนกัน ก็น่าจะเป็นเลขสามโดนลบออกหนึ่งเห็นไหม อันนี้ก็น่าจะเป็นเลข สี่โดนลบออกหนึ่ง เพราะฉะนั้นเริ่มเห็นอะไรไหมครับปรากฏว่าเมื่อเราเขียนลักษณะนี้แล้วไอ้ตัวเลขที่เราเพิ่มเข้ามานะครับแล้วมาลบออกหนึ่งมันดันตรงกับลำดับไหมตรงนะครับในเมื่อตรงแล้วเราก็จะสามารถเช็คได้แล้วครับเพราะฉะนั้นตามจริงแล้ว ตรงนี้นะครับ เราสามารถเขียนใหม่ได้เป็นอะไรครับ เขียนให้มันชัดเจนขึ้นก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งส่วนด้วยอะไรครับสองยกกำลังหนึ่งลบหนึ่งถูกไหม อันนี้ก็ต้องมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนด้วยสองยกกำลังสองลบหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งส่วนด้วยสองยกกำลังสามลบหนึ่ง แล้วก็จะเป็นหนึ่งส่วนด้วยสองยกกำลังสี่ลบหนึ่งอ่าเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นแน่นอนครับในเมื่อ เลขที่เราใช้งานตรงกับเลขลำดับของเราเรียบร้อยแล้วเราก็สามารถแทนตำแหน่งนั้นด้วยตัวอะไรได้เลยถึงจะเป็นพจน์ทั่วไปครับก็สามารถแทนด้วย n ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นจากข้อนี้เราก็จะได้ทันทีครับว่า an นะครับ an ก็ต้องมีค่าเท่ากับอะไรครับ ก็ต้องมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนด้วยตำแหน่งที่เป็นตรงกับลำดับแทนด้วยอะไรแทนด้วย n ก็เป็นสองกำลัง n ลบออกหนึ่งเห็นไหมครับเราก็จะได้แล้วพจน์ทั่วไปของมันแต่ข้อนี้มีจำกัดให้ก็คือกี่พจน์ครับ มีจำกัดให้สี่พจน์เพราะฉะนั้น n ก็สามารถนะครับ เป็นได้แค่สี่ตัวแรกเท่านั้นนะครับก็คือ n ต้องเป็นสมาชิกของใครครับของเซตของหนึ่ง สอง สามแล้วก็สี่เห็นไหมลักษณะนี้นะครับในการทำ งงหน่อยไหมครับสำหรับตัวอย่างแรกที่พาทำแบบฝึกหัด โอเคนะครับต่อไปลองดูในข้อที่สองแล้วกันนะครับอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับ ข้อที่สองเขาว่าอะไรครับลำดับของเขาในข้อที่สอง นี่นะครับ หนึ่ง สาม เก้าแล้วก็ยี่สิบเจ็ดใช่ไหมหนึ่ง สาม เก้าแล้วก็ยี่สิบเจ็ดอ่ะ ลองดูนะครับในกระดาษนี่แหละ เดี๋ยวครูเขียนให้ข้อที่สองนะครับหนึ่ง สาม เก้าแล้วก็ยี่สิบเจ็ด อ่าเราพยายามดูครับความสัมพันธ์ของมันดูให้ได้นะครับแน่นอนครับเริ่มต้นที่จะหาพจน์ทั่วไปก็ต้องไล่ก่อนตั้งแต่ ว่า เอ หนึ่ง คือเท่าไหร่ เอ สอง คือเท่าไหร่ถูกไหมคล้ายๆที่เคยทำฉะนั้น เอ หนึ่ง ในพจน์ที่ให้มานี้ก็คือหนึ่ง เอ สอง ก็ต้องเป็นสาม เอ สาม ก็ต้องเป็นเก้า เอ สี่ ก็ต้องเป็นยี่สิบเจ็ดอ่าทีนี้ครับเราจะเริ่มมาหาความสัมพันธ์ของมันแล้วนะครับ หายังไง เราก็ลองดูนิดนึงนะครับ เอ หนึ่ง สาม หนึ่ง เอ สอง สาม เอ สาม เก้า สังเกตดูความสัมพันธ์ปรากฏว่ามันคล้ายๆอะไรเลยเนี่ย ดูดีๆครับมันก็มีตัวใบ้ช่วยเราอยู่นะสามมาเป็นเก้าความหมายคืออะไร สามคูณสามใช่ไหม เก้าไปเป็นยี่สิบเจ็ดมันก็คือเก้าคูณอะไร เก้าคูณสาม เพราะฉะนั้นถ้าครูเขียนมันจะเขียนได้ยังไงครับมันอาจจะช่วยเราได้ เขียนยังไงครับ อ่าเพราะฉะนั้นครับมันน่าจะเกิดจากลักษณะการถูกคูณด้วยสาม ซ้ำๆไปเรื่อยๆใช่ไหม ยี่สิบเจ็ดนี่ก็น่าจะถูกคูณด้วยสามเป็นพจน์ถัดไปถ้าเราคิดง่ายๆถูกไหมครับแต่มันจะมีปัญหาแค่พจน์แรกแค่นั้นแหละ พจน์แรกทำไมมันเป็นหนึ่ง พจน์แรกทำไมมันเป็นหนึ่งเพราะพจน์ต่อมามันก็เป็นสามอยู่ แสดงว่ามันต้องมีการเลื่อนไหลของพจน์ครับถ้าคิดง่ายๆแบบเมื่อกี้เห็นไหมมีการเลื่อนไหลของพจน์สังเกตดูนะครับเป็นจุดสังเกต จากตอนแรกเห็นไหมครับส่วนเป็นหนึ่ง จากตอนแรกส่วนเป็นหนึ่ง ปรากฏว่าเราสามารถทำให้อยู่ในรูปเลขยกกำลังได้ก็คือสองยกกำลังได้เพียงแต่ถ้าอยากให้ส่วนตัวเลขแรกเป็นตัวเลขหนึ่งเราทำยังไงก็คือพยายามทำให้มัน เป็นศูนย์สังเกตดูไหมเป็นศูนย์ก็คือหนึ่งลบหนึ่งเป็นศูนย์เพราะว่าถ้าเอาตัวเลขไปยกกำลังศูนย์มันจะมีค่าเป็นอะไรเป็นหนึ่ง เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็น่าจะช่วยได้นะครับน่าจะช่วยได้ เพราะฉะนั้นสังเกตได้ดูมันก็ดูพอจะมองออกอยู่แล้วว่ามันน่าจะเกิดจากการเอาสามคูณกันซ้ำๆไปเรื่อยๆหรือการเอาสามยกกำลังนั่นแหละพูดง่ายๆมันถ้าต้องการอยากให้สาม เปลี่ยนเป็นเลขหนึ่ง ครูต้องเขียนได้ยังไงได้บ้างครับก็น่าจะเขียนเป็นสามยกกำลังอะไร เมื่อกี้สองกำลังอะไรมันถึงเป็นหนึ่ง สองกำลังศูนย์ก็เป็นหนึ่งเพราะฉะนั้นอยากให้สามเป็นเลขหนึ่งได้ก็คืออสามยกกำลังศูนย์เริ่มมองออกไหม เมื่อครูเอาสามยกกำลังศูนย์เห็นไหมครับ พจน์ถัดไปก็น่าจะเป็นสามยกกำลังอะไรนี่มันถึงจะเป็นสามก็น่าจะเป็นสามยกกำลังหนึ่ง พจน์ถัดไปเป็นเก้าก็น่าจะเป็นสามยกกำลัง สองยี่สิบเจ็ดน่ะเห็นไหมเริ่มมองออกนะเป็นสามยกกำลังสาม แต่มันยังไม่ตรงกับลำดับของเราใช่ไหมครับทำยังไงถึงจะตรงครับ ทำยังไงเมื่อกี้คล้ายๆกัน อ่าอยากให้มันตรงก็ไม่ยาก แสดงว่ามันจะต้องเป็นยังไงครับ มันจะต้องมีตัวเลขใช่ไหมมีตัวเลขมาลบออกถูกไหมครับก็คล้ายๆเมื่อกี้มีตัวเลขมาลบออก เพราะฉะนั้นตัวแรกน่าจะเป็นอะไรครับคล้ายๆเดิมเลยก็คือสามยกกำลังหนึ่งลบหนึ่งถูกไหม แสดงว่าไอ้หนึ่งนี่แหละตัวหน้านี่แหละคือลำดับ อันนี้ก็น่าจะเกิดเป็นจากอะไรครับสามกำลังสองลบหนึ่งถูกไหมล่ะ อันนี้น่าจะเกิดจากสามกำลังสามลบหนึ่ง อันนี้ก็น่าจะเกิดจากสามกำลังสี่ลบออกหนึ่งเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นในเมื่อเราสามารถหาเลขที่เป็นตรงตามลำดับของเราได้แล้วเราก็สามารถเปลี่ยนเปลี่ยนตำแหน่งเลขนั้นเป็นตัวอะไรได้เป็นตัว n ได้ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้พจน์ทั่วไปแล้วครับก็คือ an เท่ากับ สามยกกำลังอะไรก็ต้องเป็นกำลัง n ลบออกหนึ่ง อ่าแต่ข้อนี้ก็มีเงื่อนไขอีกก็คือยังไงครับ ก็คือมันมีสมาชิกมีลำดับแค่สี่ตัวเองเนาะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องนะครับใส่เงื่อนไขด้วยก็คือโดเมนหรือ n ของเรานี้นะครับ ต้องเป็นได้แค่อะไรครับหนึ่ง สอง สามแล้วก็ สี่ตามลำดับ โอเคนะครับสำหรับเรื่องการหาพจน์ทั่วไปก็ ยกตัวอย่างเพียงเท่านี้ก็น่าจะโอเคแล้วนะครับ